สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝนก็มีสินค้าตัวหนึ่งมาแนะนำอีกแล้วนะคะ แต่ว่าคือวันนี้ไม่ได้นำตัวสินค้าจริงๆมาให้ดูนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวทดลองนะคะ นี่คือตัวทดลองนะคะ จะเป็นครีมบำรุงของพินโนบุนะคะ ตัวนี้เป็นตัวทดลองแบบนี้ จริงๆตัวจริงแล้วก็คือจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีนี้ คือตัวนี้ก็จะเป็นครีมบำรุงของวิตามิน E นะคะ ส่วนสีส้มตัวนี้ก็คือจะเป็นครีมบำรุงของวิตามิน C นะคะ เดี๋ยวฝนจะมาบอก ของครีมบำรุงวิตามิน E ก่อนนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้คือครีมบำรุงของวิตามินซีนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยให้ผิวของเรานี่คือนุ่มนวลแล้วก็เรียบเนียนนะคะ สามารถใช้กับผิวหน้าแล้วก็รอบดวงตาได้ด้วยนะคะ ก็คือเนื้อครีมของเขาคือจะนุ่มนวลแล้วก็อ่อนละมุนนะคะ คือเนื้อครีมก็คือจะไม่แรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือก็จะช่วยชะลอ ริ้วรอย ที่เราเป็นร่องลึกนะคะ คือให้อ่อนกว่าวัยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ คือจะช่วยเรื่องรอยจุดด่างดำด้วยนะคะ ทำให้หน้าของเรานี่คือแบบ ขาวเนียนนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนวิตามินซีตัวนี้นะคะ นี่วิตามินซีคือตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง หน้าของเรานี่คือขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้คือวิตามินซีตัวนี้คือจะเป็นสูตรที่ ซึมซาบได้เร็วมากนะคะ คือตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องจุดด่างดำหรือว่าก้าหรือฝ้าแล้วก็กระนะคะ ตัวนี้คือจะช่วยลดการเกิดฝ้ากระได้ด้วยนะคะ ตัวนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ก็อยากจะให้ใช้วิตามินเวลาเราใช้นะคะ ก็อยากจะให้ใช้วิตามินซีก่อนแล้วก็ตามด้วยวิตามินซีนะคะ ตัวนี้คือจะใช้ก่อนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ตัวนี้คือใช้เป็นประจำนะคะ คือจะเห็นผลแน่นอนนะคะ คืออีกอย่างนึงใช้ควบคู่กันการดูแลแล้วก็ของผิวหน้านะคะ ครีมที่จะไปดูแลผิวหน้าคือจะ ดูแลควบคู่กันนะทำให้หน้าของเรานี่คือขาวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้เนาะบ๊ายบายค่ะ